สวัสดีครับ อยู่กับ Kadrednoy Channal นะครับ วิถีคนเลี้ยงงัวนะครับ คลิปนี้ก็จะมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดให้ผมมีมื้อนี้เนาะครับ ก็ได้พินเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมได้ตั้งแต่วันที่ 18 เนาะครับ เพิ่งจะมารีวิวเนาะครับ ช่องของผมก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาเนาะครับ ปีที่แล้วเนาะครับ 2562 เนาะครับ ครับ รวมเบ็ดเสร็จจนฮอดมื้อนี้ก็ได้ 452 มื้อเนาะครับ ครับ ก็มาเปิดสร้างรายได้วันที่ 6 เนาะครับ กรกฎาเนาะครับ แล้วพินเพิ่นก็จะส่งมาวันที่ 22 เนาะครับ มีเมลแจ้งมาเนาะครับ ก็ใช้เวลา 16 มื้อเนาะครับ จากสร้างรายได้เพิ่นก็ได้เฮ็ดพินส่งพินมาให้เนาะครับ ก็มาได้วันที่ 18 สิงหาเนาะครับ นี่ครับ ก็ใช้เวลาอยู่ 28 มื้อครับ พินมาฮอดเนาะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 จนฮอดวันที่ 18 นะครับ ครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องมีให้เนาะครับ ผมก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะครับ ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ หาสาระมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับ ทุกมื้อเนาะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายแหน่เนาะครับ กับเรื่องเฮ็ดคลิปเนาะครับ ห่างหายไปแหน่เนาะครับ ฝนก็จะตกเนาะครับ ก็ทั้งยากนำงัวแหน่เนาะครับ ครับ ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปบ่ค่อยถี่เนาะครับ บ่ค่อยถี่ แล้วก็บ่ค่อยมีสาระปานใดเนาะครับ ก็ขออภัยนะครับ ครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวฝนเซาจักหน่อยเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนซาๆก่อนเนาะครับ ช่วงนี้พายุก็เข้าครับ ครับ จั่งใดก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้ากำลังใจดีๆแบบนี้ต่อไป เผลอๆผมอาจจะพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดงัวเอฟเนาะครับ เฮ็ดเป็นงัวเอฟ พาพ่อแม่พี่น้องเข้าวิธีเข้าสมาคมเนาะครับ เฮ็ดจั่งใดเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีหลีเนาะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ แล้วจั่งไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กว่าสิได้มาครับ ก็นอนบ่หลับบ่ตื่น บ่เป็นหลับเป็นตื่นครับ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกนะครับ ผมก็จะพยายามบ่ตัดเนาะคลิปครับ เพื่อที่จะได้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จั่งใดไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ